สวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่ก็มาตอบคำถามนะครับในคอมเมนต์หนึ่งที่อยากให้พี่รีวิวว่า งานธุรการนะครับงานสายอำนวยการเนี่ยทำเรื่องอะไรบ้างนะครับพี่ก็อยากให้น้องเนี่ยจินตนาการถึง บ้านหลังหนึ่งเนาะหรือร้านอาหารหรือร้านค้าอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ต้องมีฝ่ายที่อยู่หน้าบ้านนะครับฝ่ายที่ทำงาน เบื้องหน้าและก็เบื้องหลังนะครับผมเหมือนกองถ่ายละครนะครับที่มีนักแสดงอยู่เบื้องหน้าแล้วก็ต้องมีทีมงานอยู่เบื้องหลังนะครับ พี่ก็อยากจะถามว่าถ้าเกิดละครเรื่องนึงเนี่ยมีแต่นักแสดงแต่ไม่มีคนที่คอยดูแลเรื่องแสงเรื่องไฟเรื่องกล้องเรื่องอะไรเลยเนี่ยละครเรื่องนั้นเนี่ยจะเป็นละครที่สมบูรณ์ได้ไหมก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ งานธุรการงานสายอำนวยการก็เหมือนกันจะมีทั้งเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของกำลังพลหรือถ้าภาษาทั่วไปก็คือ human resource นะครับหรือเอ่อทรัพยากรบุคคลนะครับแล้วก็ฝ่ายยุทธศาสตร์ ตำรวจที่อยู่ด้านอำนวยการเนี่ยจะทำทุกอย่างเตรียมพร้อมเพื่อที่จะ ส่งมอบให้กับตำรวจที่อยู่เบื้องหน้าเนี่ยได้ทำงานอย่าง มีเขาเรียกว่าไง flow ขึ้นนะครับอย่างลื่นไหลขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำหน้าที่แบบที่ตำรวจ ในสายตาของประชาชน เอ่อเขาคาดหวังกันก็คือต้องถือปืนไปวิ่งไล่จับไปบู๊อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ ก็ไม่ได้หมายความว่างานของเราไม่มีคุณค่านะครับผม เอ่อ เราก็ทำงานมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารเรื่องของเงินเดือนเรื่องของเอ่อการเบิก สิ่งต่างๆนะครับซึ่งพี่เนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะส่วนเรื่องของธุรการกำลังพลเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การอบรมนะครับการเอ่อดูแลเกี่ยวกับเหมือน เอช อาร์ ในโรงแรมอะไรเงี้ยเหมือนในในในโรงงานอะไรทั่วไปนะครับน้องๆคงจะจินตนาการออกแล้วก็จะมีฝ่ายด้านยุทธศาสตร์นะครับก็คือ เอ่อฝ่ายที่ทำเกี่ยวกับเอ่อแผนการอะไรต่างๆการจะไปจับกุมการจะไป ดำเนินงานอะไรต่างๆเป็นเป็นเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ก็ตามชื่อนะฮะก็คือเป็นแบบเอ่อ การระดมพลวางแผนอะไรต่างๆก็ต้องมีเรื่องของการทำ present เรื่องของการจัดเก็บเอกสารรวบรวมอะไรต่างๆมีเรื่องของเกี่ยวกับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย ก็นี่คืองานที่เราจะต้องทำซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความรับผิดชอบมันเยอะมากนะครับที่อยู่เบื้องหลังเราอาจจะไม่ได้เป็นคนไปยิงปืนไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรา ทำงานนี้ให้เต็มที่นะครับคอย support ให้เบื้องหน้าเนี่ยทำงานได้อย่าง เอ่อมีประสิทธิภาพนะครับ เท่านี้มันก็เป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากแล้วเราอาจจะไม่ได้เป็นตำรวจสายบู๊แต่เราเป็นสายบุญที่ใช้สมองใช้ความคิดใช้ ความมีระเบียบวินัย อยู่กับที่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีบทบาทที่สำคัญไม่แพ้กับคนที่อยู่เบื้องหน้าเลยนะครับฟันเฟืองเล็กๆเนี่ยถ้าหลุดออกมาจากเครื่องบินนะครับผมโอ้ยขอโทษครับผม ฟันเฟือง โอ้ยน่าเกลียดมากเลย ฟันเฟืองเล็กๆนะครับผมถ้าเกิดมันเอ่อหลุดออกมาจากเครื่องบินนะครับมันก็อาจจะทำให้เครื่องบินนั้นเนี่ย ตก เกิดอุบัติเหตุใหญ่โตได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานสายอำนวยการก็เป็นประเภทนี้แหละครับ เป็นประมาณนี้นี่เองนะครับ ก็คือทำงานกับเอกสารอยู่เบื้องหลังคอย support นั่นเองนะครับผมก็เป็นงานที่มีความสำคัญ แล้วก็อยากให้น้องๆเนี่ย เออลองมาทำดูนะครับ ก็สนุกนะครับ แล้วก็พัฒนาความสามารถเราด้วยนะครับผม ยังไงก็อยากฝากให้น้องๆทุกคนเนี่ยช่วย subscribe นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ